สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม คาราวานการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียน ในภาคเรียนที่ 2 ในปีการศึกษา 2566 ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตบอกกับทุกคนนะคะ ว่าเราจะไปนิเทศติดตามกันที่โรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโลโคค่ะ ณตอนนี้ค่ะ เราอยู่กันที่อุทยานคลองวังเจ้านะคะ ซึ่งสำหรับการเดินทางที่เราจะขึ้นไปสู่โรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโลโค เราจะต้องเดินทางไปที่นี่เลยค่ะ หมู่บ้านโลโค ซึ่งจะใช้ระยะทางโดยประมาณ 14 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ ค่ะ และวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีอย่างมากเลยค่ะ ที่ท่านดรรังสรรค์เกิดศรีนะคะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1จะได้ขึ้นไปนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโลโคค่ะ ต้องขออนุญาตพูดคุยกับท่านรองสักเล็กน้อยนะคะ ท่านรองเคยมีประสบการณ์ขึ้นไปที่โรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโลโคบ้างหรือยังคะ
โรงเรียนหนองแดนสาขาบ้านโลโคเนี่ยยังไม่เคยขึ้นไปเลยครับ นี่จะเป็นครั้งแรกของผมนะครับ
ค่ะ
ที่จะได้ขึ้นไปติดตามการศึกษาของโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่สูงนะครับ
ค่ะ และก็ต้องขอถามเลยค่ะ ณ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปนี่เลยค่ะ 14 กิโลเมตรค่ะ ท่านรองคะ รู้สึกอย่างไงบ้างคะ
โอ้ดีใจมากเลยครับ ที่เราจะได้ไปเยี่ยมกัลยาณมิตรของเรานะครับ ในการจัดการศึกษาอยู่ในพื้นที่ที่สูงนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ทางกำแพงเพชรเขต1เนี่ยได้จัดคาราวานการนิเทศ
ใช่ค่ะ
นะครับ โดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตเนี่ยได้มีนโยบายว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลขนาดไหน แม้แต่ในพื้นที่สูงเราก็จะไปดูแลและให้กำลังใจกันครับ
ค่ะ และวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและนักเรียนนะคะ ที่เราทั้งสองคนค่ะ ศึกษานิเทศสน.ขวัญชนกแสงท่านั่งนะคะนำโดยท่านดร.รังสรรค์เกิดศรีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1เราจะขึ้นไปกันค่ะ ที่โรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโลโคะไปกันเลยค่ะ ค่ะ ณ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะท่านรองคะ
โอ้นี่เรามาถึงแล้วนะครับ โรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาโลโคครับ
โอเคค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโลโคค่ะ ก็จัดการศึกษาในระดับปฐมวัยนะคะ ก็คืออนุบาล 1 จนถึงอนุบาล 3 และก็ระดับประถมศึกษาค่ะ ระดับชั้นป .1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นั่นเองค่ะท่านรองคะต้องบอกก่อนนะคะสำหรับโรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโลโคค่ะ มีนักเรียนชนเผ่า เป็นนักเรียนชนเผ่าอยู่ 2 ชนเผ่าด้วยกันค่ะ
มีอะไรบ้าง
ก็คือมีชนเผ่ากะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็ชนเผ่าม้งค่ะ ซึ่งจะมีนักเรียนทั้งสิ้นโดยประมาณ 107 คนค่ะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมเยียนนักเรียนในห้องเรียนกันเลยนะคะ
ไปเราไปดูชั้นป .1 กันเลยครับว่าอยู่ใกล้นี่เอง
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะและที่ผ่านมานี้นะคะก็เป็นภาพกิจกรรมการนิเทศการเปิดภาคเรียนที่ 2 ในปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโลโคค่ะ วันนี้ค่ะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ต้องขอขอบพระคุณท่านดร.รังสรรค์เกิดศรีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโลโคค่ะที่ช่วยกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอจบกิจกรรมการนิเทศคาราวานการนิเทศติดตามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1ไว้เพียงเท่านี้ค่ะแล้วเราพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ